ไปโน <laughs> เราไปโนร่างนี้แล้วก็อะไรอีกนะ อันไหนอีกนะไหนอีกนะแล้วก็ร่างนี้อีกร่างหนึ่ง แล้วก็นี่อีก พวกเจ้าน่ะสู้ข้าไม่ได้หรอกข้าไปเอาตัวพวกเจ้ามาหมดแล้ว
ท่านครับ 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 พวกเจ้ามีอะไรอีกอ่ะ คือว่ามันด่าพวกเราครับไอเทพเจ้าสแตมมันด่าพวกเราแล้วมันเอาตัวละครของพวกเรา ครับ ฮะ มันด่าพวกเราเหรอ ใช่ครับ ใช่ครับน้อยแน่ แกบังอาจมาด่าพวกเราได้ยังไงเอ้ยอย่างนี้ประกาศสงครามอย่างเต็มรูปแบบ เตรียมตัวตายพวกเทพเจ้ามังเอ้ยไอพวกเทพเจ้าสแตมบังอาจมาด่าแก๊งเรานะ